การที่แบบเรานั่งสมาธิหรือจิตเราเนี่ย ปกติของเราเนี่ยเรารู้อยู่เนี่ยแล้วมันกำลังเราเห็นจังหวะเนี้ยอืดกำลังจะโน้มไปเนี่ยทันเนี่ย โหมันไม่ใช่ง่ายไงโยม นะ มันปุ๊บไปแล้วแล้วผูกไปอีกยาวเราเพิ่งรู้ตัวใช่ไหม อ่าพอเราเห็นกระบวนการตรงนี้เราเห็นแผนผังตรงนี้เห็นภาพตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยว่า จิตโน้มไปรู้อารมณ์ผูกอารมณ์เรามารู้ตอนปลาย ผูกอารมณ์ไปแล้วกว่าจะทำให้จิตที่ผูกอารมณ์เนี่ยสั้นลงสั้นลงสั้นลงใช่ไหม นี่ก็หืดขึ้นคอใช่ไหม เล่นกันเป็นห้าปีสิบปีใช่ไหมอ่า ได้แล้วปุ๊บไวดุจกระพริบตาอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศพัว
เอาไปเลย
คุณก็ต้องเหลือตรงนี้อีกนิดนึงใช่ไหมที่มันอาการโน้มไปโน้มไปยัง
ยังมี
สะเก็ดไฟยังปลิวไปอยู่ ยังมีช่างตีเหล็กตีตีให้เราอยู่ตลอดเลยนะเกิดสะเก็ดไม่หยุดเลย ใช่ไหมอ่าเนี่ยเราก็จะเห็นอาการเนี้ยทันทีและเราก็จะเห็นว่าช่วงจังหวะเนี้ยมันเร็วมากมันยากอืม
งั้นพระอาจารย์ครับ
อืม
งั้นแสดงว่า ในการที่เราจะเห็นมโนเนี่ยเห็นมโนบ่อยๆพับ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 ตัดพับตัดพับตัดอย่างเงี้ย ผมว่าตรงเนี้ย วิญญาณกำลังจะไม่มีที่อยู่
ใช่เพราะมันยังไม่เกิดวิญญาณเนี่ยแต่ทีนี้เราตามมันไม่ได้นะ ถ้าเราตามมันเนี่ยโอ้โหเครียดตายเลย
วิญญาณปรากฏ
หน้าที่โยมคือต้องกลับมานิ่ง กลับมาเฉยๆกลับมานิ่งๆ ถ้าเราตามมันนะไล่ตะครุบมันนะมันเกิดปุ๊บดับเกิดปุ๊บดับโอ้โหโยมจะเหนื่อย
เหนื่อยอะ
นะ ไม่เหนื่อยคือยังไง อยู่กับลมไว้อยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก มันอัตโนมัติทันทีมันเป็นการละภพละชาติทันทีโดยอัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่า ว่ามันจะอะไรแต่เราพอใจตรงนี้ เราพอใจตรงนี้
แสดงว่าเราตั้งมั่นในกายคตาติเข้าไว้
อ่า นึกอย่างเดียวเราพอใจตรงนี้ พอใจเสาเขื่อนเสาหลัก
เสาเสาหลักไว้เลย
สมมุติว่าอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าเรายังไม่ใช่อรหันต์ในทิฏฐธรรมใช่ไหม
ครับครับ
เรารอกายพังใช่ไหม
ครับ
โยมอยู่ตรงนี้ตลอดโยมพอใจตรงนี้ตลอดพอใจพอใจจนทั้งกายพังพัว วิญญาณมีที่ตั้งไหม
ไม่
ไม่มีพระเจ้าถึงบอกปรินิพพานเนี่ยตรงนี้
ไอ้ยะ
แต่ทีนี้ถ้าโยมเก่งกว่านั้น ขณะที่กายยังไม่พังแต่โยมผูกตรงนี้ไว้ตลอด โยมเข้าถึงความนิ่งนี้ได้ตลอดเพราะขณะที่กำลังโน้มไปปุ๊บเนี่ยโยมไม่เกาะ
ไม่เกาะ
ไม่เกาะอันใหม่เบื่อหน่ายหมดความพอใจในมโนอันใหม่ได้ทันทีนี่คือปรินิพพาน
สลัด ได้เฉยชม
คืออรหันต์
ได้เฉยชม
ก่อนที่กายจะแตกทำลาย แต่ถ้าโยมไม่ทันตรงเนี้ยมันคือกายจะพังก่อน กายจะพังซึ่ง อินทรีย์ตรงไหนอินทรีย์เราจะเป็นอย่างไรกับกายจะอยู่ ได้รอดถึงตรงนั้นหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ ใช่ไหมอ่าไม่มีใครตอบได้ว่า กายนี้โยมจะอยู่ได้ถึงวินาทีที่เท่าไหร่ นะอย่างเงี้ย ดังนั้นตรงนี้ก็เลยพระองค์ก็เลยให้สังวรสำรวมอินทรีย์ไงคือ เอาจิตอยู่กับกายอยู่ตลอด เพื่อไม่ประมาท เพราะไม่รู้กายจะพังเมื่อไหร่พอกายพังปุ๊บตรงนี้ยังอยู่ ปริพานได้เลย เพราะว่า เพราะว่าเวลา โยมเอามาอยู่ตรงเนี้ย ภาวะตัณหามันจะถูกเผาไปไง มัน มันจะไปสร้างภพที่จะไปคอยสร้างภพมันจะไม่มี ขณะไม่มีเนี่ย ภาวะไม่มีอุปติไม่ต้องพูดถึงอุปติจบ
เลยมาแล้ว
เหลือภาวะใช่ไหมอ่าทำยังไงภาวะมันจะไม่ไม่เคลื่อนไปดังนั้นเรากำลังสร้างอุปนิสัยใหม่จริงไหม
ใช่
ในการที่อยู่ณจุดหยุดนิ่ง
ครับ
อ่า ดังนั้นนิสัยในการที่อยากไปแสวงหาภพ นั่นคือภาวะตัณหามันก็จะถูกเผาไปไง นิยมกำลังเผาภาวะตัณหาไง ซึ่งมันคือสังโยชน์เบื้องสูงคือภาวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ถูกต้องไหม
ใช่
นะ เป็นสิ่งที่ทำได้เลย ไม่ต้องรออืมแล้วก็เป็นการเก็บสิบสังโยชน์โดยตรง อืมเข้าใจไหม
พระอาจารย์วันนี้ชัดมากครับอาจารย์
เนี่ย อืม
มองเห็นภาพหมดเลยว่า
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยในการที่พวกเราจะบรรลุนิพพานเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืมอืม
ทำแบบที่พระอาจารย์กล่าวเนี่ย
เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของสุตตะไง
สุตตะ
ถ้าโยมไม่มีสุตตะตรงเนี้ยตั้งแต่จิตมโนวิญญาณเรื่องของสะเก็ดไฟเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายภพอะไรต่างๆเนี่ย โยมจะเห็นภาพตรงนี้ไม่ได้เลย
มันเชื่อมไม่ได้
ดังนั้นสุตตะเนี่ยมันเป็นปัญญา มันเป็นปัญญินทรีย์ให้เราเข้าใจ การที่เราเข้าใจแบบเนี้ยนั่นก็คือโยมกำลังรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ